มหาเศรษฐีกลับบ้านเร็วกว่าปกติ แต่สิ่งที่เขาเจอในห้องนั่งเล่นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น แม่บ้านกำลังทำบางอย่างกับลูกชายของเขา และสิ่งที่อยู่ในมือเธอจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล คุณพร้อมจะเห็นความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดไหม มหาเศรษฐีกลับบ้านเร็วกว่าปกติ แสงแดดยามบ่ายส่องลอดหน้าต่างใหญ่ของบ้านหรู เขาได้ยินเสียงหัวเราะของลูกชายเล็ดลอดมาจากห้องนั่งเล่น แต่เสียงนั้นกลับแปลกๆ คล้ายกับเสียงสะอื้นเบาๆผสมกับเสียงกระซิบ เมื่อเขาเปิดประตูห้อง กลิ่นบางอย่างลอยเข้ามา กลิ่นคาวคล้ายเลือดหรือไม่ก็ของเด็ก หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทุกที แม่บ้านกำลังก้มลงเหนือร่างเล็กของลูกชาย มือของเธอขยับไปมาอย่างรีบร้อน เด็กชายหันมามองด้วยสายตากลัว ปากของเขาขยับเหมือนจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา มหาเศรษฐีอยู่นิ่ง ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เสียงเครื่องปรับอากาศก้องในหูเขาอย่างแปลกประหลาด เขาไม่กล้าขยับตัว เพราะทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนสิ่งที่เห็นจะเลวร้ายยิ่งขึ้น มือของแม่บ้านจับอะไรบางอย่างจากร่างเด็ก แสงแดดสะท้อนบนวัตถุที่เธอถืออยู่ มันทำให้เขาแทบลืมหายใจ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก แสงแดดสะท้อนบนวัตถุที่เธอถืออยู่ มันทำให้เขาแทบลืมหายใจ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาเห็นร่างเล็กของลูกชายสั่นเทา มือเล็กๆพยายามดึงมือแม่บ้านออก แต่แรงของเด็กช่างน้อยนิด และแม่บ้านยังคงทำสิ่งนั้นต่อไปโดยไม่ละสายตา มหาเศรษฐีค่อยๆก้าวเข้าไป แต่เท้าของเขารู้สึกหนัก เหมือนถูกดินเหนียวดูดไว้ ปากแห้งจนพูดไม่ออก ความกลัวแผ่ซ่านจากปลายเท้าถึงศีรษะ เด็กชายพยายามขยับตัวหนี แต่แม่บ้านจับเขาแน่น และพอเขาเห็นวัตถุในมือเธอชัดขึ้น เขาก็แทบล้มทั้งยืน มันคือของเล่นเด็ก หรือไม่ก็อวัยวะบางอย่าง เขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เสียงหัวใจดังก้องในหูจนเหมือนจะระเบิด ในห้องเงียบสนิท เพียงเสียงหายใจของแม่บ้านและเด็กชาย แต่เสียงนั้นกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด มหาเศรษฐีพยายามกลั้นใจ ค่อยๆเดินเข้าไปอีกก้าวหนึ่ง แม่บ้านเงยหน้ามองเขา สายตาเธอเย็นชา แต่ในความเย็นชานั้นกลับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึก ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เด็กชายมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาอยากจะร้องแต่เสียงถูกกลืนหายไป มือของแม่บ้านไม่ละจากร่างเล็ก สิ่งที่เธอทำอยู่ทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน มหาเศรษฐีพยายามหายใจลึก สมองของเขาพยายามประมวลผล แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้าเกินกว่าจะเข้าใจ เขารู้สึกทั้งความช็อกและความโกรธ ในเวลาเดียวกันความสงสัยแผ่ซ่าน วัตถุในมือแม่บ้านขยับไปมา เด็กชายพยายามดิ้นรน และในเสี้ยววินาทีหนึ่ง สิ่งที่อยู่ในมือแม่บ้านกระเด็นลงพื้น เสียงดังทำให้มหาเศรษฐีใจสลาย สิ่งที่ตกลงไปเป็นอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยคิดจะเห็นในชีวิต มหาเศรษฐียืนตัวแข็ง หัวใจเต้นรัวเหมือนอยากจะกระโดดออกมา ทุกความคิดหยุดชะงัก เขารู้สึกเหมือนอยู่ระหว่างฝันร้ายกับความจริง แม่บ้านสบตาเขา และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ คุณกลับมาเร็วกว่าที่ฉันคิด เด็กชายยังคงสั่นเทา ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา และมหาเศรษฐี รู้ทันที ว่าชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล มหาเศรษฐียืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ทุกความคิดหยุดชะงัก สายตาของเขาจับจ้องไปที่แม่บ้าน มือของแม่บ้านยังคงถือวัตถุลึกลับอยู่ เด็กชายพยายามดิ้นรนแต่แรงของเขาเล็กน้อยเกินไป เสียงหัวใจของมหาเศรษฐีดังก้องในหู เหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบคั้นเขา จู่ๆแม่บ้านก็ขยับตัวช้าๆ ดวงตาเธอเย็นชาเต็มไปด้วยความลึกลับ เสียงลมหายใจของเธอหนักขึ้น ทุกการเคลื่อนไหวของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง มหาเศรษฐีพยายามก้าวเข้าไป แต่เท้าเหมือนติดกับพื้น สมองของเขาพยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับแปลกประหลาดและน่ากลัว เด็กชายเริ่มร้องไห้เบาๆ น้ำตาไหลอาบแก้มเล็ก แม่บ้านยังคงจ้องเขาโดยไม่ละสายตา และมือของเธอขยับไปใกล้เด็กชายมากขึ้น มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนหัวใจแขวนอยู่บนเส้นด้าย ทุกวินาทีที่ผ่านไป ยิ่งทำให้ความกลัวเพิ่มขึ้น แสงแดดจากหน้าต่างสะท้อนบนวัตถุในมือแม่บ้าน และในเสี้ยววินาทีเขาก็เห็นบางอย่างที่ทำให้ขนลุก สิ่งนั้นเงาสะท้อนบนพื้น มันเคลื่อนไหวอย่างมีชีวิต และเด็กชายก็ร้องไห้ออกมาดังขึ้น เสียงนั้นสั่นสะเทือนในอกของมหาเศรษฐี แม่บ้านพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ คุณไม่ควรกลับเร็วนัก คำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐีขนลุกทั้งตัว แต่ความสงสัยยังคงพรั่งพรู ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของเขาจริงๆ เด็กชายพยายามดิ้นรนอีกครั้ง และวัตถุลึกลับตกลงพื้นดังปัง เสียงนั้นทำให้มหาเศรษฐีแทบล้มทั้งยืน ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจที่หนักหน่วง มหาเศรษฐีเข้าไปใกล้มากขึ้น แต่สายตาของแม่บ้านยังไม่ละจากเขา ราวกับกำลังทดสอบเขา หรือรอคอยสิ่งที่เขาจะทำต่อไป เด็กชายร้องไห้โฮ น้ำตาไหลลงมาจนเปียกเสื้อ และมหาเศรษฐีก็รู้ทันที ว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดกาล ทุกอย่างเหมือนหยุดชะงัก แต่ความตึงเครียดกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เสียงลมหายใจของแม่บ้านและเสียงสะอื้นของเด็กชาย กลายเป็นบรรยากาศที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความจริงบางอย่าง แต่ก่อนที่เขาจะทำอะไร มือของแม่บ้านก็ขยับไปใกล้เด็กชายอีกครั้ง ร่างเล็กสั่นเทาอย่างไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ หัวใจของเขาแทบระเบิด สมองเต็มไปด้วยความกลัวและความโกรธ และสายตาของแม่บ้านเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ทุกสิ่งรอบตัวกลับกลายเป็นฝันร้ายที่มีชีวิต มหาเศรษฐีค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ มือสั่นเทาแต่ใจแน่วแน่ ทุกสายตาในห้องจับจ้องเขา เหมือนเวลาในโลกภายนอกหยุดหมุน เด็กชายร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำตาไหลลงแก้มจนเปียกเสื้อ เขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงไม่ออกเหมือนถูกกลืนหายไป แม่บ้านยังคงถือวัตถุลึกลับ และร่างของเธอเหมือนนิ่งสนิท แต่สายตาเย็นชาของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ เหมือนกำลังอ่านใจเขาอยู่ มหาเศรษฐีใจเต้นรัว สมองพยายามคิดว่าเขาจะทำอย่างไร แต่ทุกอย่างเหมือนถูกชะงัก วัตถุในมือแม่บ้านขยับอีกครั้ง ช้าๆ แต่มั่นคง ราวกับมีชีวิตและเจตนาของตัวเอง เด็กชายสะดุ้ง มือเล็กๆพยายามดึงวัตถุนั้นออก แต่แม่บ้านจับเขาแน่นกว่าเดิม เสียงร้องของเด็กชายแหลมคมและก้องในหู เหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลง มหาเศรษฐีสังเกตทุกการเคลื่อนไหว แต่ขาเหมือนติดพื้น สมองแทบประมวลผลไม่ทัน และหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก แม่บ้านขยับเข้ามาใกล้ และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณมาสายเกินไปแล้ว คำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐีขนลุก ทุกอย่างรอบตัวแช่แข็งอยู่กับที่ เด็กชายพยายามดิ้นรนอีกครั้ง เสียงร้องของเขาแหลมคม และวัตถุในมือแม่บ้านเริ่มสั่นแรงขึ้น เหมือนกำลังจะหลุดมือเธอ มหาเศรษฐีไม่สามารถรอช้าได้อีก เขาพุ่งเข้าไปจับมือแม่บ้าน แรงปะทะนั้นทำให้วัตถุร่วงลงพื้น เสียงดังปังก้องทั้งห้อง เด็กชายรีบกอดตัวเองแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลง และความจริงบางอย่างถูกเปิดเผยช้าๆ แม่บ้านถอยหลังเล็กน้อย แต่สายตาเธอยังเย็นชา ราวกับบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นยังไม่จบ และทุกวินาทีจะพาเขาเข้าใกล้ความจริงที่น่ากลัวยิ่งขึ้น มหาเศรษฐีหายใจลึก พยายามควบคุมตัวเอง แต่ร่างกายและหัวใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด และทุกการเคลื่อนไหวของแม่บ้านทำให้เขารู้ ว่าสิ่งที่จะเกิดต่อไปอาจเปลี่ยนชีวิตเขาและลูกชายตลอดกาล วัตถุบนพื้นขยับไปมา ราวกับมีชีวิต เด็กชายกอดตัวเองแน่น แม่บ้านยิ้มเย็นเยียบ และทุกสายตาในห้องจับจ้องมหาเศรษฐีอย่างไม่ละสายตา มหาเศรษฐีใจเต้นแรง เหงื่อไหลตามกรอบหน้า แต่ในสมองมีเพียงคำถามเดียว ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าคือความจริงหรือฝันร้าย วัตถุบนพื้นยังคงขยับ ราวกับมีชีวิตและเจตนาของตัวเอง เด็กชายกอดตัวเองแน่น เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังก้องในห้อง มหาเศรษฐีใจเต้นแรง ทุกการเคลื่อนไหวของแม่บ้านทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบเขา เหงื่อไหลหยดตามกรอบหน้า แต่เขาไม่กล้ากลั้นใจ ทุกวินาทีเหมือนยืดออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม่บ้านขยับเข้าใกล้ ร่างของเธอยังคงนิ่งสงบ แต่สายตาเย็นชาเต็มไปด้วยความลึกลับ และในมือของเธอวัตถุก็สั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ เด็กชายสะดุ้ง มือเล็กๆพยายามดึงวัตถุนั้นออก แต่แม่บ้านจับแน่น แรงปะทะทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน มหาเศรษฐีพุ่งเข้าไป พยายามดึงมือแม่บ้านออก แรงปะทะทำให้วัตถุร่วงลงพื้นดังปัง เสียงสะท้อนในห้องทำให้หัวใจแทบระเบิด เด็กชายรีบกอดตัวเองแน่น น้ำตาไหลอาบหน้า มหาเศรษฐีรู้ทันที ว่าชีวิตของเขาและลูกชายกำลังตกอยู่ในอันตราย แม่บ้านถอยหลังเล็กน้อย แต่สายตาเธอยังคงเย็นชา เหมือนกำลังรอคอยการตัดสินใจครั้งต่อไปของเขา มหาเศรษฐีหายใจลึก พยายามควบคุมร่างกายและสมอง แต่ความตึงเครียดยังคงเพิ่มขึ้น ทุกการเคลื่อนไหวของแม่บ้านทำให้เขารู้ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปอาจเปลี่ยนชีวิตตลอดกาล วัตถุบนพื้นเริ่มเลื่อนไปหาเด็กชาย เหมือนกำลังเรียกเขา เด็กชายถอยหลังสั่นเทา แต่แม่บ้านยืนนิ่งรอให้ทุกอย่างเกิดขึ้น มหาเศรษฐีตัดสินใจ ก้าวเข้ามาขวาง มือของเขาสัมผัสวัตถุ และในเสี้ยววินาที ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน เด็กชายมองเขาด้วยสายตาหวาดกลัว น้ำตายังคงไหลไม่หยุด และมหาเศรษฐี รู้ทันที ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเกินกว่าจินตนาการ แม่บ้านยิ้มเย็น และพูดช้าๆ คุณคิดว่าคุณสามารถเปลี่ยนอะไรได้หรือไม่ คำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย วัตถุในมือเขาเริ่มสั่นแรงขึ้น ราวกับมีชีวิต เด็กชายร้องไห้ออกมาอย่างสุดเสียง และมหาเศรษฐีรู้สึก ว่าทุกการตัดสินใจของเขาในวินาทีนั้น จะกำหนดชะตาของชีวิตทุกคนในห้องนี้ หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออก ทุกสิ่งรอบตัว เงียบสนิท แต่ความตึงเครียดกลับทวีคูณ เหมือนโลกทั้งใบถูกบีบจนแทบแตกออก มหาเศรษฐีจ้องไปที่แม่บ้าน และเด็กชาย และทุกการเคลื่อนไหวของวัตถุลึกลับ เหมือนกำลังบอกเขาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป มหาเศรษฐีหายใจลึก สายตายังคงจับจ้องแม่บ้านและลูกชาย ความตึงเครียดในห้องค่อยๆเบาบางลง แต่หัวใจเขายังคงเต้นแรงไม่หยุด แม่บ้านมองเขาเงียบๆ ราวกับประเมินสิ่งที่อยู่ในใจเขา จากนั้นเธอค่อยๆวางวัตถุลงบนพื้น มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงมีความมั่นคง เด็กชายรีบกอดตัวเองแน่น น้ำตาไหลอาบหน้าแต่มีความโล่งใจบางอย่าง มหาเศรษฐีค่อยๆก้าวไปโอบลูกชายไว้ ร่างเล็กสั่นสะท้านแต่ยังรู้สึกปลอดภัย แม่บ้านถอนหายใจเบาๆ แล้วก้าวถอยหลังไป แววตาเย็นชาของเธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นความนิ่งสงบ เหมือนยอมรับว่าความตึงเครียดจบลงแล้ว มหาเศรษฐีมองลูกชาย และพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่มั่นคง ทุกอย่างจบแล้ว เราปลอดภัยแล้ว เด็กชายเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลผสมกับรอยยิ้มเล็กๆ เขายังกลัวแต่รู้สึกว่าพ่ออยู่ข้างเขา แม่บ้านยังคงยืนอยู่เงียบๆ ก่อนจะค่อยๆเดินออกไปจากห้อง เสียงประตูปิดลงทำให้ทุกอย่างสงบ แสงแดดยามบ่ายสะท้อนผ่านหน้าต่าง ส่องลงบนรอยยิ้มแรกของเด็กชาย มหาเศรษฐีจับมือเขาแน่น รู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย แม้ว่าความจริงที่เกิดขึ้นจะไม่เคยถูกลืม แต่เขาเข้าใจแล้วว่าบางครั้ง การเผชิญหน้ากับความกลัวคือวิธีเดียวที่จะปกป้องสิ่งที่รัก และในขณะที่โลกภายนอกยังหมุนไป ในบ้านหลังใหญ่ความสงบกลับคืนมา แต่ความทรงจำของเหตุการณ์นั้นจะอยู่กับเขาและลูกชายตลอดไป